สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาพบกันนะคะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ โอ้ย 23 มีสิทธิ์ไหมคะ <laughs> บ่มีพอโต 23 ข่อย อ้าว ดีใจกับสายวิ่งด้วยนะคะ พอได้ป่นได้แจ่วกันเนาะ 8 กะบ่มีเลยค่ะ 8 ข่อยไปอยู่ไส ดังหลายค่ะ ดังหลายบ่มาเนาะ ไปก็คงได้พอหอมปากหอมคอ ว่าอยู่เจ้าที่คือให้ 2 หลายแท้ค่ะ เจ้าที่ให้ 2 บักหลายหนึ่งสายวิ่งนะคะ เมื่อเช้านี้ใครเห็นเลขธูปนะคะ เจ้าที่นี่จะชอบให้เด่นนะคะ ให้เด่นบน ผู้ใดสายวิ่งนี่เลิศเลยนะคะ สายวิ่งเนาะ 2 นะคะ โอ้ย พอได้วิ่งนะคะ ไปจ่ายค่า 23 กับ 20 อ้าว งวดนี้นะคะ สู้กันต่อไปนะคะ ไม่เกินความคาดหมายของเราว่าเราจะโดนกินนะคะ โอ้ย เลขวันเกิดเจ้าแม่ 19 นะคะ 1991 เนาะ เอ้ย โอ้ย สิได้อีหยัง ข่อยก็ไปแต่ 23 เนาะทุกคนเนาะ สู้กันต่อไปนะคะ ใครที่ได้ดีใจด้วยนะคะ ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ไม่เหนือความคาดหมายของเรานะคะ ดับเอาอยู่ มาดูกันนะคะ ทุกคนนะ มีใครได้บ้างเนาะ รายงานตัวหน่อยนะคะ สายวิ่งนะคะ วิ่งเอาละค่ะ เพราะว่าตัวไหนก็ซื้อไม่ได้นะคะ ขนาดแอดไปซื้อ 739 นะคะ 739 ยังไม่ได้เลยนะคะ 739 เนาะ โอ้ ก็โชคดีแล้วล่ะค่ะที่มันไม่ได้นะคะ พวกทุกคน เพราะว่าถ้าซื้อได้ก็คงโดนกินค่ะ เพราะว่าเลขมันเต็มนะคะ เลขมันเต็มค่ะ ซื้ออะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะ ก็โชคดีของเรานะคะ และโชคดีด้วยนะคะ ที่ว่าไม่เพิ่มเงินไปนะคะ เอา ของเจ้าแม่ก็หลุดตามไม่นี่เนาะ 54 มา 64 นะคะ 5 ดังหลายค่ะ 5 ดังหลายบ่มาจ่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้านะคะ สูตรไหนเข้านะคะ แอดจะได้ลงให้ก่อนนะคะ โดยเฉพาะเลขดับนะคะ ดับขาดล่างนะคะ ดับขาดล่างนะคะ เป็นอะไรที่จึ้งมากนะคะ อาจารย์ปัญญาฟัน 1 นะคะ โอ้ย แอดนึกว่าอาจารย์จับ 19 ด้วยนะคะ แอดนึกว่าอาจารย์จับ 19 นะคะ โอ้ย ว่าเราขนลุก โอ้ย เสียดายนะคะ เลขวันเกิดเจ้าแม่นะคะ แอด โอ้ย มันซื้อหยังมันก็ซื้อบ่ได้ มันรำคาญค่ะทุกคน มันก็เลยบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> ได้ตั้งแต่เลขที่อันบ่ออกค่ะ <laughs> ก็คงได้เลขวิ่งกันนี่แหละค่ะทุกคน ก็คงได้วิ่งกันแหละค่ะ เพราะว่าเลขจับคู่มันไปตัวไหนก็มีแต่อั้นเนาะ มันน่ารำคาญเลยค่ะ ขนาดซื้อไว้แต่พุ้นก็ดีนะคะ พวกข่อยบ่ไปเพิ่มเงิน ดีนะข่อยบ่ไปเพิ่มเงินนะคะ โอ้ย อันสูตรหลานน่ะเนาะ งวดหน้านะคะ งวดหน้าจัดเต็มนะคะ งวดหน้าจัดเต็มนะคะ งวดหน้าของหลานนี่จัดเต็มได้เลยค่ะ งวดหน้าของหลานนี่หลุดแล้วนะคะ เห็นไหม เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ เป็นไปตามความคาดหมาย หลุดนะคะ หลุดค่ะทุกคน โอ้ โชคดีนะบ่ตามกระแสนะคะ เลขตามกระแสมันชอบไม่มานะคะ ทุกคน ชอบไม่มาเนาะ ดับขาดทุกหลักเลยนะคะ ดับขาดทุกหลักล่างนะคะ 2 นะคะ ก็ว่าเลิศสแมนแตนนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ช่วยประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ไม่สนดับแต่ว่าข่อยก็ซื้อ 32 <laughs> มาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เราจะได้รู้กันนะคะ เราจะได้รู้นะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้าง ให้ดูของเจ้าแม่ก่อนเลยนะคะ เจ้าแม่ก็เด่นบนนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ มีทุกสีนะคะ ยกเว้น 46 นะคะ โอ้ย นี่นะคะ 54 เนาะ 54 นะคะ 84 นะคะ นางไม่มี 6 ค่ะ เพราะว่านางให้วินแค่ 5 ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ หลุดตามความคาดหมายนะคะ ทุกคน ของหลานหลุดนะคะ ไปกันต่อเลย แต่ว่าเด่นเข้านะคะ เลขติดบนล่างก็หลุดนะคะ หลุด เด่นบนเข้านะคะ เด่นบนของนางเข้า 4 นะคะ เด่นบนไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ดับขาดล่างนะคะ 2 ทุกหลักนะคะ เอาอยู่นะคะ ดับขาดล่าง 2 ทุกหลักนะคะ อันนี้ 8 นะคะ 8 ดอกเดียวมี 81 นะคะ ไม่มานะคะ มี 68 โอ้ หลุดค่ะ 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 อ้าว อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ฟัน 1 นะคะ ฟัน 1 0 ไม่เข้านะคะ โอ้ย แอดนึกว่าอาจารย์จับนะคะ นึกว่าอาจารย์จับได้นี่ นึกว่าอาจารย์จับไอ้นี่นะคะ 19 นะคะ อ้าว นี่นะคะ ทุกคน 19 งวดแล้วยังไม่หลุดนะคะ ตัวเด่นล่างนะคะ โอ้ย มันประกบเลขต่ำจริงๆ ด้วยนะคะ ข่อยดันไปประกบเลขสูง แอดประกบเลขสูงนะคะ หลุดนะคะ ของแอดหลุดนะคะ แอดไปประกบเลขสูงค่ะ แอดไปประกบเลขสูงนี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญา อุ้ย เสียดายอาจารย์บ่ได้จับ 19 เนาะ ตารางนะคะ บนเข้า 2 นะคะ เข้า 2 เข้า 6 นะคะ ไม่มี 4 ค่ะ ไม่มี 4 อ้าว ตารางแอดงวดนี้ไม่มี 4 ค่ะทุกคน ตารางไม่มี 4 นะคะ ทุกคน มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ตารางเข้า 91 นะคะ เข้าล่างไปนู่น นี่นะคะ มาดูนะคะ หลัก 10 นี่ หลัก 10 นี่มีปัญหาแล้วนะคะ ปักหลัก 10 เนาะ อันนั้นไปหน่วย 10 โอ้ แอดต้องหาหลักใหม่แล้วนะคะ ล่างนะคะ โอ้ย ว่ากันไปตามแนวทางละค่ะ ขอแค่มันเข้า สงสัย 25 คู่บ่ได้ ต้องเพิ่มเป็น 36 คู่ แต้มเข้านะคะ โอ้ย เสียดายแต้ม 0 ด้วยนะคะ นี่แต้มล่างนะคะ แต้มล่างเข้านะคะ แต้ม 0 นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ดับล่างนะคะ ดับ 10 ล่าง 0 ดับหน่วยล่าง 2 นะคะ ดับขาดล่าง 2 นะคะ ทุกคน เลขดับนี่ประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ดับของเรานะคะ นี่นะคะ ให้ดูก่อนเลยนะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ไม่มีสูตรไหนหลุดนะคะ ไม่มีสูตรไหนหลุดค่ะทุกคน ดับของเรานะคะ จับคู่หลุดหมดค่ะ หลุดหมดนะคะ 2 3 4 มาจริงๆ ด้วยนะคะ โอ้ย แอดคือบ่เลือก 4 วะ แอดคือไปเลือก 2 วะ เอ้า ก็ในตารางมันก็ไม่มี 4 เนาะทุกคนเนาะ ว้า 2 3 มีสิทธิ์ไหมคะ สู้กันต่อไปนะคะ ทุกคน มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ อ้าว สายวิ่งดีใจด้วยค่ะ สายวิ่งนะคะ ฟันแล้วค่ะ ฟันแหลกลาน ถ้าจอบแต่แอดฟันม่วน ฟัน 2 นะคะ สายวิ่ง นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านที่ได้นะคะ เลขดับของเรานะคะ ดับสนิทมิตรสหายนะคะ อ้าว อันนี้เนาะ แต่ว่าเราเข้าคู่โต๊ดนะคะ เข้าคู่โต๊ดตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ในล็อกนะคะ ในล็อก ในล็อกนะ 1 2 3 4 นี่นะคะ อันนี้ก็ฝันว่าเขามาบอกนะคะ เอา 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน คือบ่แปลงเอานี่ เขาบอก 776 779 โอ้ เขาคือบ่แปลงเอา 16 19 โอ้ ฝันวันที่ 19 พอดีทุกคนนี่ ฝันวันที่ 19 โอ้ เลขวันเกิดเจ้าแม่ โอ้ อุตส่าห์ติดไว้ทุกหวยนะคะ เอ้า บ่คิดว่าสิมารัฐบาลไทยเนาะ โอ้ เลขวันเกิดเจ้าแม่นะคะ 19 นะคะ เนี่ย นางเกิดเดือนนี้แหละค่ะ 19 นะคะ แฟนแอดเกิดวันที่ 23 นางเกิด นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ สูตรเราเอาผลเก่านะคะ เอาผลเก่ามาวินนะคะ 4649 นะคะ ทุกคน นี่แหละมันดังมาจากสูตรนี่แหละแอดว่า <laughs> นี่นะคะ แอดกลับหัวให้หมดเลยนะคะ นี่ทุกคนเนาะ กลับหัวให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ เฮ็ดเบิ่งเองก็บ่คือแอดเฮ็ดว่าติ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยดับแนวละค่ะ หลังจากที่เดินมายาวนานนะคะ ดับแนวละค่ะ หลักร้อย ไปกันต่อนะคะ หลักหน่วยของเรานะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ หน่วยบนค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 246 นะคะ เข้าอีกหนึ่งงวดนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ โอ้ย เด่นบนแอดเห็นบ่ เด่นบนแอด 234 นะคะ เด่นบนแอด 234 ค่ะทุกคน นี่เนาะ เด่นบนแอด 234 นะคะ เข้าแต้มนะคะ เข้า โอ้ย แต้มมันแต้มอีหยังคะ โอ้ย แต้มศูนย์หลุดนะคะ แต้มนางหลุด โอ้ แต้มบนหลานหลุดนี่หว่า โอ้ย แอดไม่มี 46 ค่ะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ โอ้ย อีหยังวะ ขนาด 36 คู่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวมันเจอแอด เดี๋ยวมันเจอแอดระบบใหม่ค่ะ มันต้องเจอแอดระบบใหม่นะคะทุกคน มันต้องเจอแอดระบบใหม่ เดี๋ยวจะใช้สูตรเดียวกันกับลาวพัฒนา ตัวนี้ไม่ใช่สูตรเดียวกันกับลาวพัฒนานะคะ แต่มันยังไม่เคยหลุดนะคะ มันมาหลุดงวดนี้แหละค่ะ อีหยังก่อน 19 ว่าติ 19 ก็บ่มีค่ะ ไม่มี 19 เด้ โอ้ บ่เข้าจักชุดเลยเฮ้ย อันนี้นะคะ บ่ถืกค่ะ อ้าว แอดคือบ่ให้ 924 เฮ้ย <laughs> ถ้าให้ 924 เนาะทุกคนเนาะ 24 924 ก็ไปกลับหัวเอานะคะ ไปกลับหัวเอาเนาะทุกคนเนาะ ไปกลับหัวเอา 624 โอ้ย หวยออกแล้วแม่นคักข่อย อ้าว นี่ได้คู่โต๊ดไปนะคะ คู่โต๊ดนะคะ 462 นะคะ นี่คู่โต๊ดนะคะ 462 462 เนาะ เอามาดูชุดใหญ่นะคะ นี่ชุดใหญ่นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ นี่เห็นบ่นี่ มี 8 มี 9 มี 3 มี 4 นะคะ เข้าชุดนี้ตัวเน้นนะคะ นี่นะคะ ชุดใหญ่ค่ะ ชุดใหญ่ของเรานะคะ นี่ชุดใหญ่นะคะ ทุกคน 462 นะคะ ได้โต๊ดอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวเน้นให้นะคะ 0 กับ 5 มันดับนะคะ 0 กับ 5 มันดับนี่ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ว่าดับหลักร้อยมันอยากจะแม่นอยู่เด้ นี่ก็เด่นนะคะ 8 9 3 4 นะคะ นี่ 8 9 3 4 เนาะ ก็เด่นนะคะ แอดก็เขียนให้อยู่นะคะ ก็เข้าตัวเน้นนะคะ แต่เข้าโต๊ดนะคะ จับบ่ได้หรอกค่ะ ข่อยจับบ่ได้ 234 นะคะ แอดก็เน้น 234 นะคะ เน้นให้ที่ 234 เนาะ มันก็เข้าตามนี้เลยนะคะ เข้าโต๊ดค่ะ งวดนี้เข้าโต๊ดนะคะ มีสูตรไหนของเราเข้าบ้างนะคะ มีสูตรใดอีกเหรอ ฮะ หมดแล้วบ่สูตรเฮา สูตรเด่นบนแอด เฮ้ย เฮ้ย เด่นบนแอดเข้าทั้ง 2 ทั้ง 4 เด้ ไหนล่ะสูตรเด่นบนแอดนะคะ แอดก็มีเด่นบนแล้วเด้ทุกคน แอดเพิ่งทำนะคะ เด่นบนนะคะ เออ แล้วแต่อารมณ์เด้แอดก็ได้ โอ้ย แต่ว่า 4 มันก็ไม่เดิน ไม่เดินเลยเนาะ 4 ไม่เดิน มันก็มาเดินงวดนี้นะคะ ก็สวยงามพระราม 8 นะคะ 4 นะคะ 4 สวยสวยนะ 46 49 โอ้ย ไม่ใช่หลายคนถูกอยู่บ่คะ เพราะว่ากลับหัวเอานะคะ กลับหัวเอาเนาะ 46 49 เลขดังค่ะ เลข ธ.ก.ส. เลข ธ.ก.ส. ค่ะทุกคน เลข ธ.ก.ส. เอ้ย เลขออมสินเนาะ 49 46 เนาะ นี่นะคะ เข้าไปนะคะ เข้าไปที่มันออก 246 เนาะ โอ้ย 246 นะคะ 24 โอ้ เข้าทั้ง 2 ทั้ง 4 เลยนะคะ 246 นะคะ บนแอดนะคะ โอ้ย แอดชนกับหลานที่ 4 นะคะ โอ้ย แอดบอกอยู่ใช่ไหมคะ แอดชน 3 ชน 1 ชน 4 นะคะ ชนหลานนะคะ ชน 3 ชน 1 ชน 4 นะคะ เออ 4 มาอีหลีเฮ้ย 2 นะคะ 246 นะคะ ก็เข้าไปนะคะ นี่ 246 นะคะ เด่นบนแอดนะคะ ดับของเรานะคะ จึ้งมากเลยนะคะ ดับของเรานะคะ ทุกคน ดับเอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเลย จึ้งมากๆเลย ประหยัดงบได้เยอะเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เลขดับคือเลิศแท้ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ไปดับขาด 2 ล่างเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ สูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ นี่บนนะคะ มันชนกันอยู่ที่ 314 นะคะ เออ นี่บนชนกันอยู่ที่ 314 นะคะ นี่ บนชน 314 เดี๋ยวงวดหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่าชนตัวไหนนะคะ โอ้ นี่เนาะ นางเน้นให้นะคะ โอ้ย บ่มีดอก บ่มีจักโตค่ะ 454 หลุดค่ะ หลุด 54 ก็ดังเกิน บ่เป็นตาซื้อคือหยังนี่ ดังคู่โตค่ะ จักมีตัวใดบ่ดังเนาะ เจ้าที่เจ้าทางก็ให้ 2 โอ้ ดีนะ 2 ยังมาหลักร้อยนะคะ สายวิ่งยังได้เนาะ สายวิ่งยังได้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ แต้มเข้าค่ะ เข้าแต้ม 2 นะคะ เข้าแต้ม 2 ไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับสักตัวนะคะ ดีใจด้วยนะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ เรามาให้ดูนะคะ เรามาให้ดูว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะ เลขดับนะคะ เดี๋ยวแอดรีบลงให้เด้อค่ะ เจอกันนู่นละค่ะ เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวจะพยายามรีบทำไว้นะคะ โดยเฉพาะเลขดับขาดนะคะ ดับขาดล่างจึ้งมากๆเลยนะคะ ดับขาดล่าง สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจนำเด้อกะคนหมาน โอ้ย แอด บ่แม่นเข้าเนื้อบ่ค่ะ ต้องไปเบิ่งก่อนค่ะ สงสัยสิเข้าเนื้อแล้วจ้ะ <laughs> จักสิเข้าเนื้อหรือบ่เข้าเนื้อ ซื้อไม่ค่อยได้นะคะ ก็ซื้อแต่เลขเจ้าแม่ แล้วก็ 23 แล้วก็ไอ้นี่นะคะ 36 39 ว้า มันมา 46 <laughs> ตายแอดแลด